เจนีวาเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศสวิตเซอร์แลนด์รองจากเมืองซูริก ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาหลัก เจนีวาถือเป็นเมืองหนึ่งในศูนย์กลางของโลก โดยเป็นศูนย์กลางทางการเงิน ศูนย์กลางทางการทูต เจนีวายังเป็นเมืองที่มีองค์กรระหว่างประเทศตั้งอยู่มากที่สุดในโลก บรรดาองค์กรเหล่านี้อาทิหน่วยงานของสหประชาชาติและกาชาดสากล สวัสดีค่ะ คนนี้คนสวยนะคะ คนสวยแห่งลูกาโนค่ะ อันนี้กลุ่มพวกเราสาวสวยลูกาโนแล้วก็โสดเป็นบางเวลานะคะ วันนี้เรามาเที่ยวจะเราจะไปเที่ยวเจนีวากันค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเจนีวากันค่ะ เราจะสะพายเป้เที่ยวกันนะคะวันนี้ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะคะ ตามไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ โดยพวกเรานะคะจะนั่งรถไฟจากสถานีรถไฟลูกาโนนะคะ ไปลงที่สถานีรถไฟเจนีวา โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เอ่อพวกเรามาถึงก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วนะคะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ วันนี้มาทานกันที่ร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทยนี้อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟค่ะ อร่อยมากๆนะคะเพื่อนๆ ท่านใดที่แวะมานะคะ ก็อย่าลืมมาทานที่ร้านนี้ค่ะ
โอ้นี่นะเก้าอี้ขาหัก
ถึงแล้วค่ะ เก้าอี้ขาหัก
โอ้ยมาถึงสักที
นี่ไง พวกเรานะคะก็มาถึงเจนีวาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ <laughs> เก้าอี้ขาหักนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ชื่อ
Ken chair
อ่า Broken Chair
ประวัติ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Broken Chair นะคะเพื่อนๆ
ได้ไงถ่ายรูปไปหนู
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รอบๆนะคะ เพื่อนๆว่ามีความสวยงามอย่างไร หน้าร้อนนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่แถวยุโรปยังไม่ทราบว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ลองมาเที่ยวดูที่เจนีวานะคะ สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวจากนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปที่ไหนกันต่อนะ เราจะไปกันที่
เราจะไปอาบน้ำนอน
โอ้เราจะไม่เรายังไม่ไปอาบน้ำนอนนอ โอ้วันนี้แดดร้อนมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่น่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาค่ะ อ่าสวัสดีค่ะคนสวยวันนี้คนสวยอยู่นี่ค่ะ พวกเรานะคะก็กลุ่มสาวสวยลูกาโนโสดเป็นบางเวลาค่ะ พวกนี้ก็นี่ ช่วงนี้นะคะ วันนี้ก็หนีร้อนมาเจอร้อนค่ะ อุกตาเบร
ของแม็กซี่ด้วยนะ
น้ำดื่ม
เขาให้แล้วอ่ะ แม็กซี่
นู่นตรงนั้นไม่มีใคร
ไม่ใช่ไปเอาของเขาอย่างเดียว คำว่า เป็นเนชั่นอะ
เขาเขาทำเขาทำหน้าที่อะไรของสถาบันเนี่ย
ก็เกี่ยวกับการการทูตอะ
ที่ภูมิปัญญาน่ะ
เพื่อโลกอ่ะ
อันนั้นมันเป็นของ ยู เอส ที่เราที่เราผ่านมาในสถาบันมันนั่นแหละ ไปเดินสวนกันค่ะ
ไม่ใช่ อันตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปกันที่สวนอ่าโบทานิกนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะเดินไปกันเรื่อยๆ น่าจะใช้เวลาไม่เกินประมาณสิบนาทีเนาะสิบเอ็ดนาที เออ
สบายดีค่ะ
ไปไปไหนล่ะไปไปปัด
ไปสวน
อ่ะไปสวนไปสวนทางทางนู่นเหรอ
ไปสวนค่ะ
นะไปค่ะ
อ้าวสสวนไกลจะไกลเท่าไหร่
ประมาณสิบนาที
คาดว่าประมาณนั้นค่ะขอบคุณนะ
ถ้างั้นก็นั่งรถบัสไปก็ได้
จ้ะ วันนี้แดดร้อนมากนะคะ
ที่หลายประเทศเนาะ
เดี๋ยวปัดเอาไปดูพวกเราทีนี้ปัดเอาไปดูเฉพาะเรา
กินไม่นอน
นะคะ อืม
หมากฝรั่งก็อร่อยดีนะ
ต้องให้ดาเนียลต้องให้แดเนียลกินคนเดียว
อันนี้หมากฝรั่งนะคะ เนี่ยของเจ้าของรูปเขาอยู่ไหนเจ้าของรูปคนนี้นะคะ
ต้องถามดาเนียนว่าอะไรแบบนี้
นี
อ่านี่ค่ะ
่ อืมสวยนะคะ นี่ดู
ตกลงกินได้ใช่ไหม
นะคะ
พี่ติดถ้าไม่ติดคอก็โอเคอะวันนี้เวลานั้นถึงเวลานี้
อ๋อ จากเวลาดุดุก็คือน่าจะ จาก อุก็คือน่าจะถึง อ่า
อ้าวถ่ายรูปดีกว่า
เดินแล้วมันเย็น
ดูไหนดีถ่ายรูปให้เพื่อนหายเลยค่ะ
เดินแล้วมันเย็น
เร็วๆสิคะ
ไปไปไปถ่ายให้
เดินแล้วเร็ว
เขาจะถ่ายให้กล้องนั้นสวย
กล้องมันสวยแอปสิคะ
ฉันใช้แอปอะค่ะ
ละละแกรนอะไรนะ ละแกรนอะไร
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หน้าสวนพฤกษาศาสตร์กันแล้วค่ะ
อ้าวแดงเหรอ
อ้าวแดงเหรอ
เราก็มาถึงบริเวณที่มันเป็นโดมนะคะ ที่มีต้นไม้ข้างในค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ดอกบัวคู่นี่ งามอีหลีเด้ค่ะ ดอกบัวคู่อีหลีแม่นบ่คะนี่ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วค่ะ มากันถึงสวนอ่าโบทานิก้าแล้วนะคะ ข้างในนะคะต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยจะมีต้นคล้ายๆกับต้นปาล์มเนี่ยนะคะ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโดมนะคะ จะเป็นโดมกระจกค่ะ แล้วก็มีพวกต้นไม้นะคะ เขาก็จะเอามาไว้ข้างในค่ะ สวยมากๆนะคะ มีชั้นสองด้วยนะคะ สามารถขึ้นไปเดินข้างบนได้ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พวกเราเหนื่อยมากๆแล้วค่ะ ขึ้นไม่ไหวกันแล้ว ต่างคนต่างนั่งกันอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้ ไปไม่เป็นกันแล้วค่ะ เหนื่อยมากเลย เดินกันเกือบทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ อ๋อนี่สวนไงนั่น โอ้นี่มีบัวนี่
อันนี้น่าจะเป็นบัวกระด้งนะยาย ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเลาะชม ต้นไม้พืชพันธุ์ที่อยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าพี่เหมียวจะไม่รู้นะคะว่า ต้น พวกนี้มันมีชื่ออะไรบ้างนะคะ มันเยอะมากๆเลยค่ะ แบบว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าอลังการมากค่ะ ต้นไม้หลายชนิดนะคะ ที่ไม่เคยเห็นนะคะ มาที่นี่ก็ โหมีหลายแบบหลายชนิดเลยค่ะอันนี้สวยมากนะคะเนี่ย ไม่รู้น่าจะเป็นต้นตระกูลตะบองเพชรหรือเปล่าคะ ออกดอกแบบนี้ อันนี้ต้นเอียงนอกคือจังห้างนกนี่ เนี่ยคล้ายๆกับห้างนกเลยค่ะ โอ้หอยเต็มเลยค่ะ โอ้งามอีหลีค่ะ เหมือนเดินอยู่บนสวงสวรรค์เลยนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชม มีความรู้สึกว่าโอ้สบายจังเลย เย็นสบายด้วยนะคะ ข้างในนี้ต้นไม้ก็เยอะนะคะ โอ้มีประตูออกด้วยค่ะตรงนี้ โอ้ยเนา สวยมากๆนะคะเนี่ยต้นไม้พืชพันธุ์พืชที่อยู่ในร่มนะคะ โอ้เราจะเดินไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขอเดินไปดูเรื่อยๆก่อนนะคะว่าตรงนี้ไปไหนบ้าง ออกไปไหนได้บ้างอ้าตรงนี้เป็นประตูนี่ค่ะ สุดตรงนี้แล้วค่ะตรงนี้เป็นทางออกนะคะ ก่อนเข้าเช็คอินนะคะ เพื่อนๆก็จะถือโอกาสเดินชมความสวยงามริมทะเลสาบเจนีวากันค่ะ ที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่า เป็นจุดที่สวยที่สุดนั่นเองค่ะ
ไม่มีอะไรให้เขากิน โอ้ มีตั้งหลายตัวนะคะที่นี่ โอ้
ตอนนี้นะคะพวกเราก็เริ่มจะหมดแรงกันแล้วค่ะ เดินกลับที่พักกันนะคะ
สองสองหก สองสองแปด สองสามศูนย์สองสามสามเอาห้องมง
ห้องเราวิววิววิว วิว city นี่เหรอ อ๋อมันเปิดแล้ว
อืม
เห็นไหม city view เย้
เฮ้ย คอยยังชั่วหน่อย มาแล้วจ้าห้องนอนของเรานะคะ
มันมีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ
อืม เออสวยเนาะเนี่ย
สวยอยู่แต่มันหกคือแคบแท้
มาแคบเท่
คือแคบแท้พี่มัน Oh my god
โอ้ห้องนอนสวิตเนาะ
โอ้ย
สวิตจริงๆมาดูห้องน้ำสิเป็นยังไง เอาไหน ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ โอ้โห
เป็นไง
ห้องน้ำผลสิได้นอนอยู่บ่คืนนี้
ความกว้างอันนี้มันน่าจะประมาณสองเมตรห้าสิบไหม
สองเมตรห้าสิบชัวร์
ไม่น่ามันถึงหลายห้องขนาดนี้เพราะมันเอาแค่แคบแค่นี้เอง
โอ้ตกลงเรา อยู่ที่ห้องเราเอาห้องโรงแรมหรือว่าไนท์ครับ
ก็ถึงว่านะสิ
เนาะ
เออ
จะถ่ายรูปใช่ไหมอ่ะถ่ายไป อืม
แค่นี้เอง อ้าห้อง
หลังจากที่พักผ่อนกันพอหอมปากหอมคอ ก็ออกมาทานมื้อเย็นกัน เป็นอันจบวันแรกกันนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ